เดี๋ยวจะให้ดูวิวนะครับ เรือกำลังจะออกครับ ผมกำลังจะนั่งเรือไปเทพีเสรีภาพครับ อยู่ข้างหลังผมนู่นนะครับ นู่นน่ะ ตรงนิ้วที่ผมชี้นู่นน่ะ เรือกำลังจะออกไปครับ มีผู้ชมปรบมือเลย เออตอนนี้ผมอยู่ ท้ายเรือครับ อยู่ข้างบนสุดเลย ชั้นสาม เดี๋ยวจะกลับกล้องหน้าให้ดูนะครับ วิว ในทาวน์ เนี่ยครับ อ่า นี่ก็คือนักท่องเที่ยวนะครับ เต็มลำเรือเลย ก็ประมาณ สองสามร้อยกว่าคน ดูนะครับ อ่า ตรง ตรงนั้นจะเป็นตึกที่ผมเพิ่งเพิ่งเพิ่งขึ้นมานะครับ จำชื่อตึกไม่ได้ อันนี้ก็คือ ท้ายลำเรือครับ เหมือนอารมณ์เหมือนนั่งเรืออะไรนะ ข้ามฟากที่ ไต้หวันเกาะซีจิน ต้องต้องยืนให้ให้ระวัง <laughs> เนี่ยนะครับ ถ้ามาตอนกลางคืนเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะสวยมากครับ อุ้ยลมแรงมากเลยครับ พอดีผมหามุมที่สวยที่สุดแล้วแหละสำหรับ นั่งเรือ ตึกเมื่อกี้นะครับ คือตึกที่ผมเพิ่งขึ้นมานะครับแล้วกัน มีนกนางนวลมาบินมาด้วยครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ ตายเดี๋ยวพระเจ้าจอร์จฉันกลัวมือถือจะร่วงลงทะเลมากเลยแต่ตอนนี้ เดี๋ยวนะครับ ขอขยับมา ทุกคนคือสนุกกับการถ่ายรูปกันใหญ่เลย ดูครับ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกัน แล้วก็ต้องต้องระวังนะครับ เพราะว่าลมแรงมาก อาจจะเมาคลื่นเรือได้ <laughs> นะครับ คุณก็จะเห็น เห็นวิวของ นิวยอร์กครับ จริงๆผมอยากมาตอนกลางคืนมากเลยนะ แต่ว่า ผมกลัวมันจะหนาวไง เพราะผมไม่ได้เตรียมเสื้อแขนยาวมา อันนี้เอาเอาวิวน้ำจิ้มไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายตรงวิวเทพีเสรีภาพครับ